จากข่าวที่มีการนำตัวละครในวรรณคดีมาทำงานศิลปะร่วมสมัยจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนี่ยครับ ผมสงสัยจริงๆเลยครับว่าศิลปินรุ่นใหม่ๆที่เขาทำงานร่วมสมัยเนี่ยครับ เขาจะต้องสร้างงานยังไงถึงจะเป็นที่ยอมรับของคนหัวอนุรักษ์
เอ้หมูมึงรู้ไหมเรื่องทศกัณฐ์กูไม่อยากพูดหรอกมันเป็นผ่านไปแล้วกูไม่อยากพูดแต่กูอยากพูดว่าถ้ามึงสร้างงานศิลปะมึงไม่ควรคิดเรื่องเก่าเรื่องใหม่มึงจำไว้งานศิลปะมึงต้องมีอิสรภาพในการสร้างการสร้างงานศิลปะคือความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวมึงอย่ายอมใครมึงต้องยอมตายเพื่อการสร้างงานศิลปะครีเอทีฟการพัฒนานั่นคือมึงจะต้องคลี่คลายงานศิลปะหรือเปลี่ยนแปลงงานศิลปะไปสู่การเป็นผู้นำทางความคิดมึงต้องยอมตายมึงต้องยอมตายเพื่อการสร้างงานศิลปะ มึงรู้ไหมมึงต้องแข็งแรงมึงต้องต่อสู้กับทุกอย่างที่เป็นคนรุ่นเก่าเป็นลัทธิเก่าสิ่งเก่าๆมึงรู้ไหมถ้ามึงเป็นศิลปินที่ไม่คิดในการพัฒนาอะไรเลยมึงก็เป็นนักอนุรักษ์ธรรมดา มึงเลือกมึงเป็นนักอนุรักษ์มึงจงเรียนอนุรักษ์ให้ดีที่สุดเพราะอนุรักษ์เป็นของดีที่สุดมึงต้องเรียนให้ดีที่สุดเข้าใจดีที่สุดแล้วรักษาไว้ให้ดีที่สุดทั้งชีวิตมึงละตาย กับอีกอันหนึ่งมึงต้องการเป็นอะไร นักสร้างงานศิลปะที่เป็นสากลไหม งานศิลปะที่พัฒนาไปสู่ความสากลประเทศชาติของเราต้องการ ถ้าเราจะเป็นผู้ที่มีอารยะเท่าเทียมกับนานาอารยประเทศนั่นคือความเป็นสากล ดังนั้นความเป็นสากลไม่ใช่ของโบราณฝรั่งเขาพัฒนาจากโบราณมาสู่ความเป็นสากลหมดแล้วเขาก็มีอนุรักษ์ของเขาจีนก็เหมือนกันญี่ปุ่นก็เหมือนกันมึงรู้ว่าไทยเราช้ากว่าคนอื่น แหกคอกมึงโดนด่ามึงรู้ว่ากูแหกคอกมาแล้วแม่งไอ้หาเหลิมทำลายไทยไม่เป็นแม่งลายไทยหาอะไรของแม่งพุทธประทีปกูโดนด่ายับเยินแม่งไอ้เหี้ยเขียนรูปลายไทยไม่เป็นแม่งกูโดนด่ามาทั้งชีวิตแม่งทุกคนบอกว่ารูปลายไทยเหลิมแม่งเป็นผู้ทำลายศิลปะไทยของชาติบ้านเมืองแม่งมึงรู้ว่ากูโดนด่า แล้วรูปเขียนของกูงานศิลปะที่พัฒนาของกูชนะงานศิลปะอนุรักษ์มาแล้วนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการศิลปะของประเทศ ที่กูได้รับรางวัลที่1สายอนุรักษ์ได้รับรางวัลที่2มึงรู้ไหมนั่นคือการด่ากันชิบหายกูเขียนลายไทยซึ่งไม่เหมือนลายไทยโบราณเขาก็ด่ากูว่ากูเขียนลายไทยไม่เป็นทำให้ลายไทยเสียหายมึงรู้ไหมนั่นคือสิ่งที่กูโดนมาแต่กูหัวเราะ <laughs> กูชอบในการต่อสู้กูแข็งแรงพอที่ให้มึงด่าได้กูชอบที่จะให้มึงด่าเพราะกูเป็นนักสร้างสรรค์ที่แม่งยอมตายกูจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมึงรู้ไหมวัดพุทธบีบกูมีคนให้กูเปลี่ยนแปลงซึ่งทรงอำนาจมาก กูยังไม่เปลี่ยนเลย ฆ่ากูไปมึงจับกูไปขังเลยมึงฆ่ากูกูไม่แก้ นี่คือกู ถ้ามึงต้องการสร้างงานศิลปะที่ไปสู่ความเป็นสากลให้แก่ชาติบ้านเมืองของมึง มึงอย่าสนใจมึงต้องมีอิสรภาพต่อความคิดของมึงและกล้าหาญท้าทายในการที่จะทำสิ่งใหม่ที่ไม่พึงพอใจต่อผู้อื่นมึงทำได้เลยเป็นของดีจริงและมีค่าจริงของโลกไม่ใช่ของประเทศ ของโลก
จากที่ท่านอาจารย์ผมเล่าให้ฟังนะครับ กว่างานของท่านจะเป็นที่ยอมรับท่านฝ่าฟันมายาวนานมากครับผมอยากให้ศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยมองท่านเป็นตัวอย่างครับ อยากให้ชัดเจนและมั่นคงในแนวทางของคุณอยากให้อดทนนะครับแล้ววันหนึ่งผมเชื่อว่างานของคุณเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอนครับ
ครับท่านผู้ชมมาติดตามกันมานานโอ้โหไอ้หมู Fanpantae ผมมันทุ่มเทตรงนี้มันทุ่มเทผมเป็นชีวิตที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไอ้หมูคิดว่าสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่ผมกระทำจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่รู้สุดยอดจริงหรือเปล่าติดตามนะครับกดอะไรนะสไครสเคยซับสไครบ้าบอคอแตกอะไรกดติดตามมาหน่อยครับแล้วพบกันติดตามไปเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆ